สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงชัชวาลย์ คงอุดมตอบจดหมายแฟน ptsiamrath ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่เจ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะวันนี้เราได้นะคะจดหมายจากแฟน ptsiamrath ค่ะใช้นามแฝงว่าพ่อค้าย่านท่าพระจันทร์เองนะคะซึ่งปัญหาที่เราจะมาพูดวันนี้คือปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะซึ่งเป็นปัญหาระดับรากหญ้านะคะแต่สู่ความมั่นคงระดับชาติเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งปัญหาด้านยาเสพติดเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับปัญหาการเมืองของไทยเลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับท่านชัชวาลย์ คงอุดมหรือท่านชัดเตาปูนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ค่ะท่านคะเป็นจดหมายจากแฟน ptsiamrath ค่ะใช้นามแฝงว่าพ่อค้าย่านท่าพระจันทร์ค่ะท่านคะซึ่งเขาเขียนมาบอกว่าต้องขอชมรัฐบาลชุดนี้ค่ะว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องปราบปรามยาเสพติดนะคะเขาบอกว่าดูข่าวทีวีเวลาเนี้ยจับกุมยาบ้ายาไอซ์ได้รายวันเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ทั้งของกลางยาเสพติดจำนวนมากบางวันก็ได้เป็นละล้านเม็ดเลยนะคะหรือมูลค่ากว่าหลักร้อยล้านนะคะแต่ที่เขาข้องใจแล้วก็เขียนมาถามท่านก็คือว่าทำไมจับได้แต่คนรับจ้างขนส่งยา แต่จับกุมตัวผู้ค้าผู้ผลิตรายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้สักรายเลย นะคะแถมเวลานี้ค่ะทั้งผู้ค้าและผู้เสพรายย่อยหน้าใหม่ๆก็ผุดเป็นดอกเห็ดนะคะซึ่งสวนทางกับผลการจับกุมของรัฐบาลที่จับได้ทุกวี่ทุกวัน ค่ะเขาก็เลยว่ามันเป็นเพราะเหตุใดครับคุณชัดครับหรือเป็นเพราะว่าเวลาจับกุมได้เนี่ยและมีการซักทอดกันไปมาระหว่างนั้นก็มีการวิ่งเต้นให้หลุดคดีกันหรือว่าอย่างไรครับ
หมายถึงใครตัวใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
คงไม่ใช่หรอกคงแบบว่า ผู้ที่ถูกจับได้ก็ไม่ไม่ซัดทอดก็แค่นั้นเองมันมันก็เลยไม่ถึง
ค่ะ อืม
ก็ลงซัดทอดไปยังไงยังไงก็ถึงเชื่อว่า คน ระดับ ที่ไปจับเนี่ยก็ในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
คงจะวิ่งเต้นยากที่จะมา ที่จะเอาเงินมาจ่าย
อืม
นะ
นะคะ
มันไม่ไม่ใช่หรอก
อืมค่ะและเขาก็บอกว่าท่านคะชาวบ้านบางคนเวลานี้เขาก็คิดคิดกันอยู่เลยว่าอาจจะเป็นการจัดฉากของรัฐบาลหรือเปล่านะคะเลยโดยเอายาเสพติดเนี่ยที่จับกุมได้เนี่ยมาจัดฉากเวียนเทียนแถลงข่าวผลการจับกุม
อ่า ถ้าจับฉากจับจัดฉากเวียนเทียนแล้วแล้วใครจะไปยอมติดคุกอ่ะ เขาจัดฉากทีก็จับจับคนคนขนได้ไม่ไม่ใช่มันประหารนะ
ค่ะ
จะจัดฉากขนาดให้คนโดนประหารเลยมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะนั้น เราเล่าเหตุผลมาว่ากัน
ค่ะ
นะ
ค่ะอีก
อันไหนที่
ค่ะ
เราก็ไม่ไปไปยืนอยู่ข้างใครรัฐบาลข้างใครอันไหนที่มันตรงเราเป็นเป็นไงเราเราเราก็ต้องบอกอย่างนั้นถูกก็ต้องบอกถูกผิดก็ต้องบอกผิดอย่างนี้มันจัดฉากไปไปไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
จัดฉากให้คนเข้าไปติดคุกเป็นเป็น ตลอดชีวิตเนี่ยใครยอมติดคุกมา
อืม
ไม่มีหรอก
ค่ะ ซึ่งตัวท่านก็ได้กล่าวเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดมานักต่อนักนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะท่านคะ
อ่า
แล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่าได้มาดูข่าวค่ะ เอ แบค Poll นะคะที่เข้าไปทำการสุ่มสำรวจบรรดาแกนนำชุมชนทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบ ตัวอย่างนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าออกผลออกมาเนี่ยทำให้เขาชวนคิดไปใหญ่เลยนะคะเพราะว่าผู้ติดยาเสพติดเนี่ยอยู่ในระดับรุนแรงมากที่สุดก็คือในพื้นที่ภาคใต้
อืมอืมอืม
มีปัญหาเฉลี่ยมากสุดถึงร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่ นะคะแล้วก็รองลงมาก็คือภาคกลางค่ะร้อยละ
โอ้โห
เจ็ดสิบเก้าจุดสอง นะคะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลค่ะอยู่ที่ร้อยละ
อืม
เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ค่ะรองลงมาก็เป็นภาคอีสานค่ะอยู่ที่ร้อยละ หกสิบหกจุดแปด นะคะภาคเหนือร้อยละ หกสิบห้าจุดหนึ่ง ค่ะโดยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ของแกนนำชุมชนเนี่ย
แสดงนี่มัน
อืม ค่ะท่าน
มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วคนติดติดยาเสพติดเนี่ยนะ
ค่ะใช่ท่านคะ
เหลือคนที่ไม่ไม่เสพอีกไม่
ไม่เท่าไหร่เอง
สักสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง เอาตีสามห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วคน
ใช่
คนที่ติดยาเสพติดตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันจะจะทำไงกันเนี่ยจะแก้ไขยังไง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือว่าปัญหาอยู่ที่ว่า จะวิธีการทำไงให้มันแก้แบบยั่งยืนน่ะแบบแบบว่าแน่นอน ซึ่งผมเองก็ เคยพูดมาตลอดว่าทำไมเลย
ค่ะ
สมัยท่านนายก อภิสิทธิ์เนี่ยผมก็เคย ทำ ทำ paper ไปให้นะ
ค่ะท่าน
ไปให้ วิธีการต่างๆแต่ก็ไม่ได้ทำ
อืม
ซึ่งผมผมเองผมอยู่ในชุมชน
ค่ะท่าน
แล้วก็ทำทำด้วยตัวเองมาตลอดเพราะนั้นก็เลยรู้เลยคิดว่าวิธีการนี้มัน มันน่าที่จะจะจะแก้ได้
อืม
ในชุมชนถ้ามีคนช่วยกันดูแลมีคนเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงและมีอำนาจจับกุมได้ได้ตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะมีเบี้ยเลี้ยงให้พวกเขา เขาก็น่าที่จะทำกันได้ไม่งั้นถ้าใครคนเดียวคงทำไม่ได้ใครคนเดียวไปบอกบ้านนี้ขายก็โดน
อืม
คนเพราะคนที่เสพยาเสพติดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแนวแนวร่วมโดยโดยปริยายแต่ถ้าเป็นกองกำลังโดย โดยโดยกฎหมาย เป็นคนเป็นกรรมการชุมชน เป็นเจ้าหน้าที่ของของรัฐ ด้วยโดยการที่จับกุมได้
ค่ะ
นี่ออกออกกฎหมายให้จับกุมได้จับจับส่งโรงพักได้เดินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าเวรแปดโมงออกสี่โมงเช้าอย่างที่เคยพูดสี่โมงเช้าออกเที่ยงคืนเที่ยงคืนออกแบบแปดโมงเช้าเป็นสามผัดบ้านไหนขายจับได้เลยอย่างเงี้ย รายย่อยในเมื่อขายไม่ได้รายใหญ่มันก็ส่งไม่ได้
ค่ะท่าน
ถูกไหมและเด็กในชุมชนก็ไม่ติด เด็กติดก็เสียมันสมองของประเทศพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ ทุกอย่างถึงตำรวจจับได้เข้าไปอยู่ในคุกก็ต้องเอาเงินมาเลี้ยงอีก ถูกไหมต้องเอาเงินมาเลี้ยงหัวที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยหกสิบหรือเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณแสนห้าหมื่นคนวันละเก้าล้านแล้วนะ
ค่ะท่าน
เดือนสองสองร้อยกว่าล้านปีละสามพันกว่าล้าน
ค่ะอืม
มันเสียหายไปโดยเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ทำอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาล เพื่อไทยนี่ก็มีเสียงข้างมากออกเป็นกฎหมายได้เลย
ค่ะ
ถ้าคนพวกนี้เวลาเป็นเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เขาจับกุมแล้วเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ยังมีทนายความคืออัยการของแผ่นดินเป็นทนายความให้
ค่ะ
ว่าเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐมันก็น่าจะทำให้ ดีขึ้นอ่ะ ตำรวจท้องที่ก็เพียงแต่ตรวจถนนสายใหญ่ไปสายเมนไป ในชุมชนต่างๆ ก็ให้ ให้พวกนี้เขาทำไปมันก็ปัญหาก็อาชญากรรมก็ลด มันก็ถ้าปัญหาอาชญากรรมลดเนี่ยมันก็ลดได้ทุกอย่างค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรมันมันก็ลดถ้าของหายก็ต้องไปซื้อใหม่ก็ต้อง คนที่ถูกขโมยก็เสียเงิน
ค่ะ
ก็จะอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายแต่แต่ละเดือนไม่พออีก
ค่ะท่าน
ถูกไหมล่ะ เพราะมันมันน่าจะทำตั้งนานแล้วอะ
อืมนะคะ
อย่างเงี้ยมันมันจะถึงจะแก้ยากยืนส่วนการที่ปราบรายใหญ่ๆได้หรือวิธีการจะดักฟังจะวิอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำไป เพราะงั้นเนี่ย ถึงจะจับมาเป็นล็อตเป็นล้านเม็ดมันก็ยังผลิตอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าผลิตแล้วขายไม่ได้ก็จบ
อืม
ไม่รู้จะจะผลิตยังไงมันถึงถึงจะขายได้ก็ได้น้อยมากท่านในชุมชนช่วยกันจริงๆเนี่ยปัญหาที่จะแก้มันต้องแก้ให้มันถูกถูกจุดนะ
ค่ะอืม แก้ตรงที่ระดับรากหญ้าก่อนอืม
เพราะงั้นชาวบ้านเนี่ยเป็นคนธรรมดาในในในชุมชนเขาไม่กล้าบอกหรอกเพราะเขาบอกแล้วเขาเจ็บตัวก็โดนพวกนั้นมารุมทำร้ายเอามาตัดน้ำตัดไฟอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวเขาอยู่ไม่สุขก็มีมีใครเขายุ่งหรอก
อืม นะคะ
แล้วก็ปล่อยมันโตโตไปเรื่อยๆอีกหน่อยมันก็เหมือนกันในคุกเห็นไหม
ค่ะท่าน
ยังผู้คุมยังยังถูกยิงตายเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะปล่อยให้มันเติบโตไง
ใช่
นั่นน่ะ
นะคะค่ะซึ่งท่านก็บอกว่านะคะการแก้ไขและก็การป้องกันที่สำคัญที่สุดก็คือบทบาทสถาบันทางสังคมไทยในระดับรากหญ้านั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวสถาบันชุมชนสถาบันโรงเรียนหรือว่าสถาบันศาสนานั่นเองที่เราต้องเริ่มช่วยกัน
ค่ะค่ะค่ะ นั่นน่ะมัน ต้องช่วยกันทุกอย่าง
นะคะ ค่ะ
แต่อย่างนี้ในในในชุมชนเนี่ยถ้าหากว่ามัน ทุกคนช่วยกันจริงนะเด็กไม่ติดลักขโมยก็ไม่มี
ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่เป็นทุกข์ลูกไปก็มีหัวสมองไปเรียนหนังสือ
อืม
ถ้ามันติดยาเสพติดแล้วสมองของประเทศก็หมด
ค่ะ
ผมพูดหลายครั้งแล้ว
ก็อยากให้คนไทยทุกคนค่ะก็ร่วมกันขจัดยาเสพติดนะคะให้หมดไปจากแผ่นดินไทยค่ะก่อนที่ไทยนะคะจะตกเป็นทาส
ต้องต้องเกลียดยาเสพติดคิดช่วยคนจน
อ๋อนี่คือสโลแกนของท่านเลยเกลียดยาเสพติดคิดช่วยคนจนนั่นเองค่ะ
คิดมานานแล้วแต่ไม่มีไม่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 ทำเพราะไม่ไม่ได้ไปเล่นการเมืองอะไรไม่มีอำนาจ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะท่านคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับปัญหาในภาคใต้กันอ่าสำหรับวันนี้ค่ะท่านชัชวาลย์
ค่ะค่ะ ค่ะ
คงอุดมค่ะดิฉันอิสยรักษ์ศิริปุญญเวคินนะคะขอลากลับไปก่อนนะคะกลับไปพบสิ่งที่น่าสนใจค่ะแล้วกลับมาพบช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ค่ะ